ราคา Bitcoin กลับมาที่ สี่หมื่น ดอลลาร์อีกครั้งนะครับ พิสูจน์ถึงว่าตอนนี้นะครับเป็นการที่ Bitcoin จะอยู่ในช่วงราคาขาขึ้นแต่เพียงชั่วคราว เนื่องจากเกิดการ short squeeze ที่เกิดขึ้นนะครับในตลาด Bitcoin Future และสิ่งที่ตามมาก็คือว่าวันนี้เราจะมาอัปเดตกันหน่อยนะครับว่าราคา Bitcoin พุ่งถึง สี่หมื่น ดอลลาร์มาจากสาเหตุอะไรกันแน่นะครับ มีความเป็นไปได้ขนาดไหนที่ราคา Bitcoin จะยืนต่อในราคานี้ และมีข่าวไหนที่จะทำให้ราคา Bitcoin พุ่งไปนะครับ อาจจะทำลายสถิตินะครับ มากกว่า สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์ เดี๋ยววันนี้เราไปรับชมหลังคลิปนี้กันครับ Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ เนื่องจากวันนี้ราคา Bitcoin ดูเหมือนมีการเคลื่อนตัวไปอยู่เหนือระดับทุกๆคนนะครับ ต่างก็รอกันมาต้องแบบโอ้โห สามเดือนนะครับ หรือ สอง เดือนตั้งแต่เดือนเข้าเดือนมิถุนายนนะครับ ราคา Bitcoin เนี่ยก็แค่พุ่งมาแค่ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์เท่านั้นเอง แต่ตอนนี้นะครับ Bitcoin ก็กลับขึ้นมาทำ สี่หมื่น ดอลลาร์ได้อีกครั้งหนึ่งเป็นรอบที่สองนะครับ สิ่งที่ทำให้นักเทรดหลายๆคนในตลาดรู้สึกดีใจกันอย่างมากนะครับ และไม่ใช่สำหรับนักเทรดสายตลาดฟิวเจอร์นะครับ ที่โดน short squeeze กันเป็นแถวเลยนะครับ ดังนั้นกราฟ TradingView เผยเห็นว่า Bitcoin นั้นได้มีการปรับตัวขึ้นไปเหนือระดับที่ สี่หมื่น ดอลลาร์ ตั้งแต่ชั่วโมงที่ผ่านมา โดยตอนนี้นะครับมีการซื้อขายอยู่ที่ สี่หมื่นสามร้อยสี่สิบสอง ดอลลาร์ การเพิ่มของราคา Bitcoin ส่วนใหญ่นะครับ เกิดขึ้นจากการถูกล้างพอร์ตของนักเทรดสาย short นะครับ เป็นส่วนใหญ่ ฉะนั้นกราฟ Bybit นะครับ เผยเห็นว่าช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานักเทรดสายฟิวเจอร์สาย short นะครับ ถูกล้างพอร์ตกันกว่าประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดเจ็ดห้า ล้านดอลลาร์ หรือคิดเป็นประมาณ สี่จุดสี่ พันล้านบาทเลยทีเดียว ตั้งแต่เมื่อวานนี้เราได้เห็นการ short squeeze เกิดขึ้นนะครับ หรือเหตุการณ์ที่คนเปิด position ขายในตลาดฟิวเจอร์ ด้วยการยืมนะครับเหรียญมาขายนั่นเอง เพื่อหวังว่าจะได้คืนตอนราคาร่วงนะครับ แต่แล้วราคามันกลับพุ่งขึ้น จนทำให้นักเทรดที่ถูกล้างพอร์ตต้องยอมซื้อคืนนะครับในราคาที่สูง และอยู่ในตำแหน่งที่ขาดทุน เมื่อมีคนเข้ามาซื้อมากนะครับ ก็ทำให้ราคาพุ่งแรงมากขึ้นนะครับ ในตลาด spot นั่นเอง ก็คนก็ย้ายเงินจากตลาดฟิวเจอร์นะครับ เข้ามาในตลาด spot มั่งนะครับ แต่ไม่ว่าอย่างไรนะครับ ตอนนี้ราคามันก็ยังไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นนะครับ เนื่องจากว่า การซื้อนะครับและการทำธุรกรรมเนี่ยมันไม่ได้หนาแน่นนะครับเหมือนกับตอนที่ราคามันพีคสุดขีดนะครับแล้วก็ มันยังไม่มีแนวโน้มเลยนะว่าราคาเนี่ยของ Bitcoin มันจะไปต่อได้เท่าไหร่นะครับหรือไปยืนได้นานเท่าไหร่นะครับแต่มีข่าวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือข่าวเรื่องของการที่มีบริษัทอันหนึ่งนะครับก็ได้มีการจดทะเบียนนะครับ หุ้น NASDAQ นะครับเข้าตลาด ไอ พี โอ นะครับเพื่อจะทำรายได้นะครับเพิ่มและ ข่าวนี้นะครับก็เป็นตัวที่ทำให้ hash rate เนี่ยกลับมานะครับรวมถึงทำให้อัตราการขุดเนี่ยกลับมาด้วยนะครับดังนั้นข่าวนี้น่าจะเป็นข่าวที่ยืนยันว่าราคา Bitcoin จะปรับขึ้นอีกถ้ามันผ่าน ขั้นตอนที่เสกอนุมัตินะครับแล้วก็หุ้น ไอ พี โอ เนี่ยสามารถที่จะ สามารถที่จะระดมทุนได้นะครับฉะนั้นเรื่องนี้น่าจะทำให้อัตราการขุดกลับมาและราคา Bitcoin ก็จะกลับมาด้วยเรื่องที่สองนะครับคือว่าถ้าข่าวนี้มันเกิดขึ้นจริงเพราะว่าบริษัทนี้นะครับ ก็เป็นบริษัทที่ทำการขุดใช่ไหมครับคริปโตฉะนั้นเรื่องที่จะต้องคำนึงมากที่สุดคือเรื่องของพลังงานสะอาดนะครับถ้าเกิดพลังงานสะอาดผ่านนะครับก็เท่ากับว่า อือหือ อีลอน มัสก์นะครับก็จะตามมาถ้าเกิดพลังงานสะอาดผ่านไปด้วยนะครับเพราะว่าบริษัทเนี่ยเขาก็คำนึงแล้วว่าถ้าเกิดจะจดหุ้น ไอ พี โอ อ่ะผลกระทบของเขาต้องเจออะไรบ้างคือการกดดันของบรรดาบริษัทต่างๆนะครับเห็นว่าการขุด บิตคอยน์เนี่ยมันทำลายธรรมชาตินะครับนั้นถ้าเกิด บิตคอยน์นะครับมัน มันสามารถแก้ไขตรงนี้ได้นะครับสิ่งที่ตามมาก็คือว่าบริษัทเนี้ยก็เตรียมรองรับแล้วนะครับที่จะใช้การซื้อพลังงานนะครับไฟฟ้ามานะครับแล้วก็ทำให้มันเป็นพลังงานสะอาดนั่นเองถ้ามันทำได้จริงนะครับก็แสดงว่า อัตราการขุดนะครับก็จะกลับมาด้วยนะครับรวมถึง อัตราที่เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของฟลัดนะครับบิตคอยน์เนี่ยก็จะกลับมาด้วยเช่นกันนะครับคือว่าพลังงานสะอาดก็จะมีคนนิยมใช้มากขึ้นพอนิยมใช้มากขึ้นเทสลาก็ต้องมารับ เขาเรียกว่า รับบิตคอยน์นะครับมาเป็นการชำระเงินในบริษัทนะครับดังนั้นถ้าเทสลารับเมื่อไหร่อย่างน้อยนะครับราคา Bitcoin จะยืนกลับขึ้นมา ห้าหมื่น ก็เป็นไปได้เหมือนกันฉะนั้นสุดท้ายเนี้ยนะครับก็ การกลับมาของราคา Bitcoin ตั้งแต่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นนายอีลอน มัสก์นะครับได้เผยว่าบริษัทเทสลาจะนำมารับ Bitcoin นั่นเองอีกครั้งหากอุตสาหกรรมของมัน นั้นสะอาดมากพอที่จะ ก่อนหน้านี้นะครับ เมื่อเดือนพฤษภาคมที่เขาเคยออกมาประกาศการหยุดรับ Bitcoin นะครับ โดยอ้างว่าปัญหาเรื่องของพลังงานสกปรกเนื่องจากการขุด Bitcoin นั่นเอง ซึ่งเราต้องรอดูกันต่อไปว่าตลาดจะเปลี่ยนไปทิศทางใด แต่อย่างที่ผมบอกนะครับ ตลาดเปลี่ยนทิศทางแน่ ถ้าบริษัทนี้นะนะครับ รับพลังงานสะอาดนะครับ คือสามารถที่จะพูฟพลังงานสะอาดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และสามารถที่จะเข้าหุ้น ไอ พี โอ ได้ รับรองถ้าผ่านนะครับ ราคา Bitcoin จะพุ่งทันที ฉะนั้น ราคา Bitcoin จะสามารถยืนไปได้ ถ้าข่าวเรื่องของบริษัท Stronghold Digital Mining นะครับ น่าจะถ้าผ่านนะครับ ไอ พี โอ รับรองราคา Bitcoin กลับมาแน่นอน ท่านคิดว่าราคา Bitcoin จะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับ จะทำลายแนวต้านที่ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์ได้หรือไม่ ซึ่งเราก็ต้องไปติดตามข่าวด้วยกันนะครับ ในทุกๆวันเลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ได้มาติดตามชมในคลิปนี้ด้วยกันนะครับ แล้วเราก็หวังว่าท่านจะเป็นกำลังใจให้กับช่องเรามากยิ่งขึ้นเหมือนกันนะครับ เรามีคำถามให้กับท่านนะครับว่า Bitcoin นะครับจะกลับมาที่ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์ได้หรือไม่นะครับ ถ้าได้กดหนึ่งไม่ได้กดสองนะครับ ก็กดมาตามนั้น แต่ถ้าเกิดเป็นกำลังใจให้กับช่องเรามากยิ่งขึ้นนะครับ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามมาได้เลยนะครับ เรามีสี่ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube ไลน์กลุ่ม โดยเฉพาะไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ก็สามารถเข้ามาได้นะครับ แนะนำว่าทักไปที่เพจ เดี๋ยวเราส่งลิงก์ไปให้นะครับ ก็สามารถที่จะ ทักมานะครับที่ Facebook หรือที่เพจทางเดียวนะครับ เพราะว่าในกลุ่มไลน์เนี้ยมันจะเป็น community นะครับ ก็สามารถหาเพื่อน หาพี่น้อง หาอาจารย์ หาลูกศิษย์ หา อะไรอีกนะครับ ที่ปรึกษาได้เลยนะครับ ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย ผมก็หวังว่า Bitcoin จะ go to the moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ